สวัสดีครับสวัสดีคุณยายสายนะครับผมวันนี้ก็มาแสดงความดีใจกับตามแนวทางของคุณยายเนาะงวดก่อนยายให้665นะยาย
เออ
6650
อืม
เลขฝันเนี่ย
เหตุฝัน
ฝันยังไง 650เนี่ย ฝันยังไงได้เลข 65
ฝันเองก็ฝันว่าไปจับหอยนะ
โอ้
ก็ฝันจับหอยก็ นิ้วก็ว่า5665เออมันจะออกอะไรก็มันออกไปแล้วมีใครซื้อ
เออ
ก็มาออกแล้วล่ะ
เออ
มันออก865
เออ
ที่พ่อมางวดนี้มันมาออก 356
56 เลขตัวเดิม
เลขตัวเดิม
โอ้
ใครจะซื้อก็รู้เองแต่ว่าไม่เอานะ
เออรู้เองว่ามันจะออกเนาะแต่ไม่ซื้อ
มัน รู้อะไรเลขอะไอ้56นี่น่ะ
อืม
มัน356ก็รู้อาจารย์ก็พูด
อืม อาจารย์ก็บอก
เออแต่ว่าไม่เอา
เออ
อันนี้บอกว่า48
48โอ้อาจารย์บอกนี่ บอกนานยังอาจารย์
ไม่ว่างก่อน
อืม
จะออก48
อืม
งูก็ พวก งูก็สิงก็สี่
เออ
เลขบ้านก็8ก็48 84
อืม
เออ48 84แล้วก็87 78
เออที่ว่ายายว่าอะไรงูเข้าบ้านน่ะ
งูมาเข้าบ้าน
เป็นยังไงงูเข้าบ้าน
ก็มันวิ่งเข้ามาตัวเองนั่นแหละใครจะไปทำไงก็งูเข้าบ้านก็เลยเขียนให้เจ้า484นี่นอนทับ
เออ
ก็480นี่
เออ
ก็8778
อืม
ไปนอนก็เลย ฝันว่าได้ใส่แหวน
เออ
แหวนพลอยแดง
อ๋อยายเห็น
เออ
เห็นงูเข้าบ้าน
เออ
งูสิงตัวใหญ่นี่ยาย
งูตัวใหญ่
เออก็เลยเอาอันจดเลขนั่นไปนอนทับ
แต่แหวนเป็นระวงเนี่ย ว่า20 สลึงหนึ่งน่ะ25สลึงว่างี้
อ๋อ25สลึง
เออ
แหวนเพชรนะนะ
เออว่า25ว่ะ
เออ
เราใส่มือนี่เลย เราก็ไปอวดจะมี เออ
ตะมินนี่แกตายไปแล้วเนาะ
ได้ เออได้ใส่แหวนช่วยเหลงได้แกก็ว่า ทำไมมาเอาแหวนกาไม่ชอบนะชอบแหวนพลอยว่างี้
เออ
พลอยสีแดง
แดงมันก็ดีแล้วว่ะยาย
เออมันจะออกอันนี้เลย เป็นออกไอ้ 487ไอ้488
เออมันจะออกไอ้487 ที่ว่าจดไปนอนทับนี่เนี่ย
แล้วก็ เองแล้วก็7887ไปนอนทับเนี่ย
เออ
ก็เลยฝันว่าได้ใส่แหวน
อืม
พอดีไอ้หลานมันก็ฝันว่า ทำบุญกับบ้านเต็มคน มันก็เลยมาถามว่าเลขที่บ้านใช่ก็8
เออ ทำบุญก็นี่เนี่ย
บ้านเองนี่แหละ
เออ
สางเต็มแขกคนมากเต็มทั้งรถทั้งเรือสางเต็มไปจนถึงถนน
คนเตรียมบ้านเลยเนี่ย
คนเต็มบ้านที่มันก็มายืนอยู่ ว่าไอ้กูไม่เห็นกูว่าไอ้เขาไม่เห็นบอกกูกับพี่น้องมันว่างี้
เออ
มันก็เลยมาถาม เลขที่บ้านมันบอกว่า8
อ๋อ
8 นี่มันก็มีตั้ง80 8เอาหมู่7มันก็มีแต่87 78 88 80นี่แล้วเอาไล่หาเอาไปวะ
อืม ทีนี้ก็เลยเห็นจากที่คนอื่นเขาฝันเห็นบ้านก็เลยงูเข้าบ้านอีก
งูเข้าบ้านก่อน
งูเข้าบ้านก่อน
เขากลางวันค่ำลงมันก็ฝันน่ะวันเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อเข้ากลางวันงูเข้ากลางวันค่ำลงเขาก็ฝันเห็น
ก็ มีใครรู้หรอกมันก็อยู่น้องบ่อนมันจะรู้ไหม
เออ
งูเข้าบ้านตอนกลางวันนี่ค่ำลงมันก็นอนฝัน ฝันเลยลุกขึ้นเช้ามันก็เลยมาถามว่าเลขที่บ้านอะไร
เออ
8หมู่7ของบ้าน8778เนาะก็บอกมันไปอย่างนี้
อื มเออ
ก็เท่านั้นเลยก็เลยนอนโจ๊กทับกันลืมฝันว่าได้ใส่แหวนอย่างว่า
อืม
แล้วมัน หลงของมันยังไงก็ไม่รู้สักเลย
เออเป็นไงมาไงทำไมไปฝันเห็นตะหมิ่น
ถึงว่า
ใส่แหวนไปอวด
ใส่แหวนไปอวดตำหนิ
เพชรสีแดงเนี่ย
แหวนเพชรสีแดงพลอยแดง
พลอยแดงด้วย
พลอยแดงก็ชอบพลอยแดง เพราะว่าทำไมไม่เอาแหวนกะเอา ไม่ชอบว่ะ ปาก
ชอบแหวนแดง
ชอบแหวนพลอย
อ๋อ
ก็ใช้นิ้วนี่นะนิ้วกลางนี่นะ ไปอวดตรงนี้ ก็เท่านั้น
อืม
นี่แค่
เลื่อนมาเลยก็ได้ครับไม่เห็นหรอก <laughs> เห็นฉากๆ488 487
เออ
ก็80เนาะ
เออ
อืม โดจะตีเป็นตัวไหนอันใส่แหวนพลอยไปอวดตะหมิ่นตีเป็นตัวไหนยาย
ไอ้แหวนนั่นว่าซื้อ สลึงหนึ่งน่ะว่าแหวนน่ะสลึงหนึ่ง25
อ๋อ
สตางค์น่ะมันจะ25ไปนี่นิว
อ๋อแหวน25สตางค์ อืมใส่แหวน25สตางค์
ซื้อน่ะแหวนสลึงหนึ่ง
อืมซื้อสลึงหนึ่ง
เออ สลึงหนึ่งของทองน่ะทองน่ะสลึงหนึ่งน่ะไอ้แหวนนี่น่ะมันสลึงหนึ่งน่ะ
เออ
ซื้อสลึงหนึ่งไอ้แหวนนั่นน่ะ
เออ
ที่ใส่ไปอวดเขานั่นน่ะ
เออหรือว่ามันจะออกไอ้หรือตัวสลึงหนึ่งเนี่ยนะ
ยังว่าไอ้ตัวสลึงเนี่ยมันก็25 ตังค์เนี่ยหนูสลึงหนึ่ง
เออ มันจะเป็น25นะยาย
เออยังว่า
เออ25ไว้จักตัวเนาะ
เออ
เออเออเออ
จะเป็น25ก็แล้วว่า
อืม สลึงหนึ่ง
ยังว่าสลึงหนึ่ง
เออแล้วอาจารย์งวดก่อนท่านบอกตัวไหนนะยาย ท่านบอกวันเลขออกเนี่ย
จับไม่ได้เด้เนี่ยตัวนั้น
ท่านบอก ท่านเด็กออกท่านบอกเลยแต่มันเองไม่เอาน่ะ
ตัวข้างใน
เออ
เดินไป
ฉันไม่
เออเออท่านบอกไงยาย
บอกอ่ะ56
เออ
56อ๋อ
56 วันนี้ท่านบอกว่า48
ไปก็เด้อ
48งวดนี้ท่านบอก48
วันนี้
โอ
ไป้ ว่าจะกินหมากเอง
เอาละ
ไม่กินดอกก็เลยลูกสาวเขาโทรมาให้ทำไก่จะไปทำไก่ก่อน
อืม
โอ้ยกเขียนไป
<chuckles>
เออ
ยกเขียนไปว่าจะกินเลยด่วน
เออมึงมาใช้ได้มึงโดนทุกที่แหละ
<chuckles>
มึงมาไม่ได้มึงก็โดนทุกที่แหละ
ด่วนก็ได้เว้ย
ยายชอบตัวไหนไง
ชอบ8 84
84อืม
48 7ก็80
เออ84 80 847นี่487เนี่ยเนาะ
เออ487
เลขออกวันอังคารเนี่ยยาย
เออ
วันอังคารมีตัวไหนวันอังคารมีจะมีศูนย์นี่วันนี้เนาะฝันเห็นคนตายเนาะ
จักแล้วทุกวันตอนก็ว่าฝันเห็นสะก็ว่าจะมีศูนย์ไม่เห็นสะเห็นสี่
เออ
เห็น
เห็นมีเลยศูนย์
ศูนย์
<chuckles> เห็นมีศูนย์จักตัวเลยเนาะ
ยังเชื่อมันนะ
เออ
ความฝัน
บางทีก็ฝันไม่แม่นเนาะ
บางทีก็ไม่แม่นบางทีก็แม่น
อืมแต่ก่อนทำไมยายฝันแม่นจนทำไมเดี๋ยวนี้ฝันไม่ค่อยแม่น
ยากแล้ว ค่อยเสื่อม
เออคาถามันเสื่อมมาแล้วเหรอวะยาย
เออ
ยายเดี๋ยวบนบานเทวดาไหมนะ
คนทุกวันจ้ะไม่ได้นอนหลับ3
เออ
ที 7 ทีไป
ไม่ถูกสามตัวสักทีเนาะยายเนาะถูกแต่สองตัวสองตัวน่ะ
อุ้ย ตายแล้ว
อืม กำลังวันมีตัวไหนละยายเรียกออกวันอังคาร
1 7 3 3หมด มี3นี่ 1 7 มันมี3มี0มี4คือเขา
มีสามมีศูนย์มีสี่
มันก็คืออันเขา
เออ กำลังวันมีสามมีศูนย์มีสี่
อืม อืมเออ ออกมันว่า118
อืม
ไอ้นั่นเรียบล็อกเขา
เลขล็อกเขา
อืม
มันจะเบิ้ลนี่ยาย
ยังว่า188บึ้งว่ามันนี้
เออ
088 188คือหัวมันไม่ออกบึ้งสักทีนานเลย
มันไม่เบิ้ลหลายงวดแล้ว
โอ้ยหลายเดือนเถอะมันหลายงวดหลาย
เออ มันจะเบิ้ลไหมล่ะงวดนี้ยายเลขออกวันอังคาร
ไม่จ้างเลยตรง
อืมเอาตัวนี้แหละเอาตามความฝันนี่แหละ
อืม
เอาตามที่ยายนอนไปจดทับแล้วได้ใส่แหวนนี่แหละ
อืมนั่นแหละเอานี่แหละไป
เนาะ เออ ไป
อืม ไม่ได้ที่นี่แหละ
เออเดี๋ยวแอดมินมาขอหายายใหม่โค้งสุดท้ายเนาะเผื่อยายฝันดีอีก
เออ
เผื่อพระอาจารย์ท่านบอกเพิ่ม ใช่ไหม
อืม
เนาะอาจารย์ท่านบอกเพิ่มค่อยมาขออีก
นี่ว่า48
เอองวดนี้ว่า48เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเผื่ออาจารย์ท่านบอกเลขสามตัว เนาะ
อืม 48 4
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณยายนะคะเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อันนี้เป็นเบอร์โทรเนาะเผื่อใครมีแนวทางเด็ดๆสูตรคำนวณดีๆ อยากแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางช่องเนาะติดต่อทางแอดมินได้เลยนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ